โอเคนะฮะแล้วก็กลับไปที่พาร์ทสองกันฮะโอเคอันนี้ผมไม่เล่นในโหมดเออโหมดโหมดรอดหรือเปล่าผมก็ไม่รู้อะก็เข้ามาเล่นนะฮะขอตลบสู่พาร์ทสองโอเคอ่าโอเคอ่าเราตามเพื่อนไปดีกว่าโอ๊ยระวังระวังระวัง <coughs> One of our choppers has received your radio signal. We have a contact. <coughs> Sí. Accomplished. Yeah congratulations Ow! I I like come Operation is to go. Communicate with the chopper. No no not at all. Drag out! Incoming Oi out

No. The backup is no go. Repeat request. Mission failure. All of our forces are down. Mission fail. Operation is to go. Communicate with the chopper. Incoming. Take cover. Stay back. Huh? แอบหมอบอะไรอยู่คนเดียวเจอือบิลเออสกิปสกิปอ,อ,กอะไรซอมบี้อ๋อไม่ใช่ชื่อเหลือมึงอยู่คนเดียวอ่ะ,อะ Ê trời lở rồi mày. Bả lại bả lại bả lại, ngay. Cô mẹ khốn nhằn. thế. Fire in the ngay. ซ้ายมาจุดจบหลังหลังมาเออหลับเลยสวอตอ้าว เป็นผู้ปกป้องนะโอเคเราจะไปบรรเล็งตรงนี้ตลอดนะสามสอง let's do it โอ้โ L.O.L ฮะรีออฟรีเจนแม,ม่งปืนปืนมึงโหดมากเลยไม่มีกะแม้ใครหนีได้ใช่ไหมเนี่ย Escape. Uh, but unfair. I, I do sniper. Oh, sniper. Stop their escape. Fire oh, hey. in the hole. We have detected the enemy chopper. Stop their escape. The enemy has a contact. Stop. Mission failure. The enemy has escaped. The enemy is moving. Stop their escape. กาชนะสูงยาการชนะสูงฮ yeah. ะงนะอู้ดูมีนะะมันคอ,อดูตีมากเลยฮนะอ,อเพื่อนเพื่อนเพื่อนาอาเฮ้ยดนห่กูดักหมอบลอ เน i เอวิทีวินชิสเงอ้าวห้าต่อห้าแล้ววิทเตอรี่เป็นฝ่ายปกป้องจะไปยากอะไร get out. we have detected the enemy chopper stop their the escape อ้ากูปีนเลยแต่วินมันยากมันจะไปยากอะไรมันก็ปาระเบิดอัดไปเลยมันก็ไม่ได้ยากอะไรสักหนหอ่โอ้ กูด,ดักอยู่ตรงนี้แหละออโอ้โหแม่ c มเ e ียร์ The enemy has escaped. The enemy has a contact. Mission, uh. the enemy has escaped. Oh God, the enemy is moving. Stop their escape. Fire in the hole. Grenade. Grenade. Stop their escape. The enemy has a contact. Reloading. Enemy contact. Enemy strike. Fifteen minutes. Ten minutes. Last. Follow.

Oh same man. Move back! Move back! Cop, Leo, cop. We have detected the enemy chopper. Stop their escape. The enemy has a contact. <coughs> enemy contact. ยังเสียนะโอ้หน,น,นึ่งกูวายเจ็ดสี่ Cover me, I'm reloading. We have detected the enemy shot. Stop their Cover me, I'm reloading. The enemy has a me. See it all right. We are under attack! got Oh shit. Yeah. Mission failure. The enemy has escaped. ตาย,ยจีจีเดี๋ยวเราไปเล่นเดดแมทอีกดีกว่านะมันเพลินดีจิดดอแกไป่อนครับโอเคเราไปเล่นเดดแมทแมประด่าอะไร เอาเฮ้ยอา้าวกูจอยอินอะไรวะเนี่ยถ้ามันน่าราอเล่นเดดแมทมีเดดแมทมาเลย่ย yeah. อุ้ยคนกับเต็มอะเ e a h ย let's do it นะเราอยู่ทีมน้ำเงินแล้วการแข่งขันที่มันมากอ๋ออ๋ออ๋อกูพังแมปนี้คุ้นๆเหมือนเ f, f 1อนเลย ผมก็จำเอฟหนึ่งไม่ได้แล้วภาพนี่ก็โอ้โหเห็นโฆษณายากะน,นะโฆษณาเอฟหนึ่งต่างจากเอฟสองเนี่ยคืออันนี้ของจริงอะ่ะดูภาพเลยนอะอ๋อใช่ใชด่านนี้เคยเล่นอยู่นะเคยเล่นผมจาได้หมดเลยตรงนี้สามารถขึ้นได้ฮะถ้าเป็นเอฟหนึ่งนะอ๋อติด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 มึงขึ้นได้อันนี้วิ่งได้ย่า ชอบเดตแมดมันเลยเบสตรงนี้สามารถขึ้นได้เอฟหนึ่งเฮ้ยโอ้โหรุ่นใหญ่ไปคิดกัน ปืนแม่งโคตรดังอะเฮ้ยอะไรไกลๆโอ้โเ,เราคุมฮะตอนนี้แม่โคตรสั่นเลยจะกระบาลเลดเนะี่ยเฮ้ยแล้วก็บังคั้องทำยังไงเนี่ย ันนี้เราแพ้ไม่ได้แปลงเอฟนะเปลี่ยนเอ็มสี่มาเป็นอีกเอ็มสีเกือบตายว่าแล้วไงเยอะบิ เทพจริงเล่นไม่เก่งนั่นแหละ AWP เนี่ยแคเราหาจุดโ่ว้าง่ะผบผมว่างานนี้ผมเล่น AF2 ยาวก็พลาดีอ่ะเย้

Yeah. Come on, cool. Headshot. Made in China. Headshot. Headshot <coughs> Headshot. มิชชั่นไน้เคอมเพสแย่โอ้ห้าพันสี่สิบ yeah. oh. ต่อสี่พันสี่ร้อยยี่สิบนะโอเคนะขอบขอขอบคุณที่รับชมนะเรามาดูเลเวลผมกันดีกว่าเอ้ยยศยศยศไม่ใช่เลเวลผิดเราก็จะใกล้วีนะฮะเขอบคุณที่รับชมครับบาย